สวิตสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสพี่น้องข่อยสิ อันเฮ็ดอันนี้ข่อยสิเฮ็ดอันข้าวผัดกิมจิครั้งแรกในชีวิต ข่อยอยากลองเบิ่งเพราะว่าลูกข่อยสั่งในเลขเจ็ดกินบ่อยๆบ่อยๆข่อยก็เลยลอง เออ ก็เลยลองดูนะจ๊ะ ที่จริงอ่ะเขาต้องใส่เขาต้องใส่แฮมแต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อแฮมมา สิใส่หมู ค่อยใส่หมู ใส่หมูอัน หมูสับเอ้ยหมูชิ้นอยู่บ้านนี่แหละจ้า เลยเอาหมูชิ้นอยู่บ้านมาลอง เอา กดผิดพี่น้องเอ้ยอะต่อต่อต่อจ้า อันที่นี่หมูสุกแล้วเนาะ หมูสุกแล้วเราก็จะใส่ เราก็จะใส่กิมจิลงไปเนาะ กิมจิเขาก็ซื้อยี่ห้อนี้นะจ๊ะ ไม่ได้ออกไปเฮ็ดอันครัวหลังบ้านเพราะว่าหยังเพราะว่า ฉันสิใช้เตาไฟฟ้าฉันก็เลยบ่ ฉันก็เลยไม่ออกไปทำหลังบ้าน พอดีเฮ็ดแล้วก็ให้นางกินในนี่เลยนะจั่งบ่ได้ล้างหลายอย่างหลายแนว ผัดให้กิมจิให้มันหอมๆเพิ่นว่า เออ ในระหว่างนั้นเราก็หอมแล้วเดะนี่ เอาหอมอีหลี แล้วก็ใส่นี่ลงไป หอม หอมอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่น แล้วก็จะใส่นี่ลงไปนิดหน่อย ให้มันแดงๆซอส เพื่อความอร่อย ขาดไม่ได้ทำเกาหลีก็ต้องใส่ เราทำอาหารเกาหลีเราก็ใส่เหมือนเดิมนะจ๊ะ อุ๊ย หอมอันนั้นแท้ หอมอัน หอมกิมจิแท้อือหือ เอาคือเสอืมคือหอมค่อยสิเอา เออพี่น้องหอม หอมแห้ง ตักข้าวลงไปนะจ๊ะ ก็สิบ่อั่น บ่ใส่หลายดอกเพราะว่าลูกฉันกินผู้เดียว ผู้ผู้น้องผู้เอื้อยกินเด้อนี่บ่แม่นผู้น้องกินผู้ผู้น้องจัดการเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ยหอม เออ แต่ว่าเราไม่มีนี่เนาะ เราไม่มีเขาเอิ้นหยังเกาะอัน สาหร่ายบ่ได้ซื้อสาหร่ายมา พี่น้อง หอมเด้อจ้าเป็นตาแซ่บแฮง ฉันเห็นแต่นางซื้อในเซเว่นมากินดู๋ๆนะ ฉันก็เลยอยากเฮ็ด เออ แต่กิมจิยี่ห้อนี้หอม เดี๋ยวฉันไป โกโฮเซลนี่แหละฉันสิซื้อกิมจิมาถุงใหญ่ๆพอซื้อถุงใหญ่มากก็นางก็สิเบื่อเดะบัด แต่ว่ากิมจิมันอยู่ได้โดนเนาะ พี่น้อง อืม หอมน่ากินจังเลย พี่น้องเป็นตากินบ่จ้า ใส่งาด้วยนะจ๊ะ อืม ขาดอย่างเดียวคือ อันนั้นเด้อพี่น้อง ขาดอย่างเดียวคือสาหร่าย เพราะว่า ถ้าใส่เบคอนกับหมูนี่ก็พอๆปานกันแหละ อืม น่ากินอร่อยจ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า